สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้ทำการ setting ตัวระบบจองไปแล้วนะครับ ก็ยังมีรายละเอียดอื่นๆนะ ที่ต้องทำอีกนะครับ ไม่ใช่แค่นั้นจบนะ <laughs> มีอีกหลายอย่างเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูข้อมูลของเราก่อนเนาะ โรงเรียนสอนโยคะนะครับ อยู่ที่เชียงใหม่นะ โรงเรียนสอนโยคะอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ เราก็มาที่ location นะครับ แบบนี้ คลิกที่ location นะครับ เสร็จแล้วก็ add new ไปเลย เนื่องจากว่าของเราเนี่ยมีอยู่ที่เดียวนะครับ ก็คือที่เชียงใหม่เนาะ เราก็ทำการใส่ไปเลยนะครับ เชียงใหม่นะ ภาษาไทยไม่ค่อยสวยเลย <laughs> ยังไม่ได้เปลี่ยนฟอนต์ C H I นี่ เชียงใหม่นะครับ กลัวจะเขียนผิดจังเลยนะครับ โอเค แล้วก็มาแปะของเรานะครับ แบบนี้ จริงๆ ตรงนี้ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ เขียนสาขาของเราให้ลูกค้าเขาเลือกนะครับ ประมาณนี้นะ ถ้าสมมุติว่ามีหลายที่นะครับ ก็เพิ่มไปหลายที่ได้นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ สามารถเพิ่มรายละเอียดต่างๆได้นะครับ เช่นข้อมูล ข้อมูลเอ่อของสาขานะครับ เวลาเปิดปิดอะไรพวกนี้นะครับ ผมไม่มี ผมก็จะใช้ตัว text นะครับ เพิ่มเข้าไปนะ โอเค Copy มานะครับ แล้วก็ไปแปะ Paste นะครับ แบบนี้เรียบร้อย โอเค ถ้าสมมุติว่าเราต้องการใส่ภาพอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถใส่ได้นะครับ ใส่ภาพตรงนี้นะครับ ก็กดบวกไปนะครับ แล้วก็กดเป็น Image ไปนะครับ แบบนี้ Media Library นะครับ อัปโหลดไปนะครับ ถ้าเรามีภาพเอ่อเชียงใหม่ ผมดูซิมีหรือเปล่านะครับดาวน์โหลดนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นกรมธรรม์ลูกค้าทั้งนั้นเลยนะครับ <laughs> อยู่ไหนล่ะนะอ่ะ ไม่มีไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวไปทำภาพขึ้นมาสักอันหนึ่งเนาะ ไปที่ Canva นะครับ C N V นะครับ แบบนี้นะ ขนาดก็จะใส่สักแปดร้อยคูณแปดร้อยแล้วกันนะครับ เลขไม่สวย เอาแปดแปดแปดนี่แหละครับ เลขสวย <laughs> จริงๆเขาจะมีขนาดของเขานะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่มีเราก็สามารถกำหนดขนาดของเราขึ้นมาได้ แล้วก็พอไปแปะแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามันแบบมันไม่สวยนะครับ ค่อยมาปรับอีกทีหนึ่งก็ได้นะ C H I เชียงใหม่นะครับ อุ้ย อุ๊ย ผมพิมพ์ผิดแน่เลย ภาษาไทยโลด อากาศดีๆ น่าไปเชียงใหม่มากนะครับ โห ภาษาไทยก็จะมองไม่ค่อยจะเห็นนะครับ ภาพ สาปกิจก็ได้นะครับ โอ้ ภาพสวยๆเต็มเลย ไปที่โฟโต้นะครับอ๋อโห สวยจัง <laughs> ใช่หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่แปะก่อนนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ได้มาแล้วภาพหนึ่งนะครับ แล้วก็ ภาพนี้เราจะใช้เป็นภาพปกด้วยนะครับ โอ้ อันนี้ก็สวยอ่ะ อ่า ภาพสวยจัง <laughs> ซี เอ็น ซี เอ็น โอเค ก็ดาวน์โหลดนะครับ ตอนที่จะดาวน์โหลดนะ ผมแนะนำถ้าสมมติว่าจะให้ขนาดเล็กหน่อยนะครับ ก็เลือกเป็น พี เอ็น จี เอ้ย เจ พี จี นะครับ ก็ดาวน์โหลดมา โอเค ได้แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเราก็ไปใส่ในส่วนของตัว ภาพของเรานะครับ อัปโหลดไปเลย ดาวน์โหลดนะครับ อ่า ใส่มาแบบนี้นะครับ ก็จัดกลางซะหน่อยนะครับ อ่า โอเค แบบนี้ นะครับ จากนั้นนะครับ ในส่วนของตัว Feature Image นะครับ เราก็ทำการเอาภาพของเรานะครับ แบบนี้ ไปใส่เลยนะครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว นะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่สาขาหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นข้อมูลของเราเนี่ย ก็อาจจะใส่ในส่วนของตัว ขั้นตอนการติดต่อนะครับ ติดต่ออะไรยังไงนะครับ เล็กไปใหญ่ไปก็เลือกได้นะครับ จัดซ้าย อ่ะ แบบนี้แล้วกันนะครับ โอเค ก็กด publish ไปนะครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว นะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็น สาขาของเรานะครับ ก็อาจจะมีแนะนำสาขาอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือใส่ข้อมูลใส่ไปได้เลยเนาะ แล้วก็การสอนยังไงอะไรยังไงนะครับ หน้านี้เนี่ยก็สามารถกดจองได้ เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขกันอีกครั้งหนึ่งนะ นอกจากในส่วนของตัวฟอร์มที่ใช้ในการจองแล้วนะครับ โอเค ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็กลับไปที่หน้าเดิมนะ โอเค ก็จะมีสาขาเชียงใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ มาทำการนะครับเลือกนะครับในส่วนของตัวพนักงานนะครับ ตรงนี้นะ มีอาจารย์สองท่านนะครับที่ดูแลนะครับ อาจารย์สองท่านที่ดูแลนะ อาจารย์สองท่านที่ดูแลนะครับ เราก็ไปดูที่อาจารย์เลยนะครับ ไปที่ employee นะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ทำการกด add new ไปนะครับ เพื่อที่หนึ่งก็คือว่าจะทำการสร้างนะครับ ผู้สอนนะครับขึ้นมาเนาะ โอเค มีอาจารย์ชื่ออะไรบ้างนะครับ ครู A กับครู B นะครับ <laughs> ง่ายเหลือเกินนะครับ ครู A Teacher A นะครับ อ่ะ แบบนี้นะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับ ผมก็ทำการ Copy ใส่มาเลย อ่ะ ครู A นะครับ เดี๋ยวเราใส่หน้าครู A ให้เขาดูหน่อยนะ ตรงนี้นะครับ เราก็ไปกดเพิ่มมานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็บอกว่า เอ่อ T E A C H E R ชื่อโยคะ อ่ะ โยคะ Teacher นะครับ อ่ะ หน้าครู A นะครับ หน้าครู A เป็นแบบนี้ อ่า โอเค แล้วหน้าครู B ล่ะ <laughs> ก็ไปสร้างหน้าครู B มาอีกอันหนึ่งนะครับ ที่จริงถ้าสมมุติว่าเรามีภาพถ่ายอยู่แล้วเนี่ย เราใส่ไปเลยก็ได้นะครับ หน้าครู A กับหน้าครู B นะครับ อ่ะ ครู B หน้าแบบนี้แล้วกันนะครับ <laughs> โอเค อ่ะ ครู B นะครับ ได้แล้วนะครับ สองอันนะ เดี๋ยวขอดูภาพอื่นก่อนนะ ถ้ามีอยู่แล้วเนี่ยมันก็เหมือนต่อจิ๊กซอว์นะครับ ไม่ได้ยากอะไรนะ โห ถ้าเอาภาพนี้ไปใส่นักเรียนคงแบบว่า อันนี้แล้วกัน ดูสิ มันไม่เต็มตัวนะครับ นะครู B อันนี้แล้วกันนะครับ ครู B อ่ะ โอเค เป็นแบบนี้นะครับ เราก็ดาวน์โหลดมานะ กดไปที่แชร์นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ เลือกเป็น เจ พี จี นะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ไม่ต้องเลือกทั้งหมดนะครับ ผมเลือกแค่ เพจสองกับเพจสามเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดมานะ ด้านดาวน์โหลด เขาก็จะทำการเซฟมาให้เรานะครับ สองภาพเนาะ ภาพคุณครูของเรานะ อ่ะ ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวดาวน์โหลดแป๊บนึงนะครับ โอเค ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ Document โอเค นี่นะครับ อ่า ไม่เห็นภาพนะ แป๊บนึงนะ อ่ะ ครู A นะครับ <laughs> ภาพครู A ไปแล้วกันนะ โอเค ได้แล้วนะครับ ก็มาที่เว็บของเรานะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับสามารถใส่เว็บเมลได้นะสมมุติว่าผมใส่ของของของครู A ไปนะ แล้วก็ตรงนี้ก็ใส่เป็นเบอร์ครู A ไปนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ สี่ แปด ห้า แปด นะครับ เป็นเบอร์ผมเองนี่แหละ <laughs> แล้วก็พวกโซเชียลเน็ตเวิร์กก็สามารถใส่ได้หรือว่า information อื่นๆ ก็สามารถใส่ตรงนี้ได้นะครับ โอเค จากนั้นก็ไปที่ employee นะครับ แล้วก็ทำการใส่ภาพครู A เข้าไปนะครับ อัปโหลด อุ้ย Media Library มีเพียบเลยนะครับ โอ้ ผมลืมมาดูนะครับ ในนี้ก็มีหน้าอยู่นะ เยอะแยะเลยเหมือนกันนะครับเนี่ย เอาครู A ของเราแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไม่งั้นครู A เขาจะน้อยใจนะครับ <laughs> ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ ซี เอ็น นะครับครู A นะครับ แบบนี้กด Open ไป อ่ะ ได้แล้วนะครับ ก็ Set up Feature Image นะครับ เรียบร้อย อ่ะ โอเค ได้หน้าครู A แล้วนะครับ อันนี้ก็อาจจะมีบอกประวัติครู A นะครับ เป็นอะไรสอนมากี่ปีนะครับ ยังไงนะ ก็กด Publish ไปนะครับ เดี๋ยวผมก็ทำการสร้างครู A ขึ้นมาอีกท่านหนึ่งเลยนะ Add new employee ขึ้นมาอีกท่านหนึ่งนะครับ อ่ะครู B นะครับ ครู B ก็ใส่ข้อมูลเหมือนกันนะครับ ที่ต้องมีตัว text แบบนั้นนะครับหนึ่งก็คือว่าจะได้เห็นนะครับ ว่าในกรณีถ้าสมมติว่าเรามีรายละเอียดต่างๆนะครับ หน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะ เมลก็เป็นเมลผมเองนะครับ หรือว่าจะเป็นเมลของคุณครูก็ได้นะ หรือว่าเมลของแอดมินนะครับ อ่ะโอเค อันนี้ก็ใส่เบอร์ผมเหมือนเดิมนะ แล้วก็เราไปดูที่ employee นะครับ แล้วก็เลือกเป็น upload นะครับ ครู B มานะครับ แบบนี้ โอเค set feature image ไปนะครับ อันนี้ก็คือได้แล้วทั้งสองท่านนะครับ ตรงนี้นะ excerpt position โอเค เรียบร้อย กด publish ไปนะครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กลับไปที่แดชบอร์ดของเรานะครับ นี่ employee นะ หลังจากที่เราได้ทำการเพิ่มสถานที่ไปแล้วนะครับ เพิ่ม location ไปแล้วนะ เพิ่มพนักงานไปแล้วนะครับ ต่อไปเราต้องไปดูอะไรอีกนะครับ สอนอยู่สองคลาสนะครับอ่ะสอนอยู่สองคลาสนะ โอเค ก็จะเป็นคลาสเรียนนะครับ ก็จะมาให้ดูในส่วนของตัว Service Category กันก่อนนะครับ ตรงนี้นะ Service Category นะครับ แบบนี้นะ ให้เราคลิกไปนะครับที่ Service Category นะครับ หรือว่าหมวดหมู่ของบริการนะครับ ตรงนี้เราพิมพ์ไปเลยนะ เอ่อ อ่าเป็นคลาสเรียนกลุ่มนะครับ เป็นคลาสเรียนกลุ่มนะครับ ก็กดไปเลยแบบนี้นะครับ เพราะว่าสามารถอย่างที่ของเราทำก็คือจะเป็นกลุ่มตั้งแต่หนึ่งถึงห้าคนหรือว่าหนึ่งถึงสิบคนนะครับ ตามที่เรากำหนดไว้เนาะ ในส่วนของตัว Service นะครับ ก็ใส่เป็นแบบนี้ได้สำหรับใครที่เป็น private นะครับ ก็ใส่ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูได้เลยนะครับ แล้วก็มาที่ appointment อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้เราใส่ Service Category ไปแล้วนะครับ แล้วเราใส่ Location ไปแล้วนะ ต่อไปนะครับ เราก็จะใส่ในส่วนของตัว Service นะครับ Service ก็คือสอนอะไรบ้างนะ ใส่ไปเลยนะครับ ไปที่ Service นะครับ แล้วก็กด Add New นะครับ แบบนี้ มาดูกันนะครับ ก็คือจะมีครู A ครู B นะครับสอนอยู่สองคลาสเรียนนะครับ อาจารย์เนี่ยสอนท่านสามารถสอนได้เหมือนกันนะ แล้วก็นักเรียนเลือกเรียนได้ว่าต้องเรียนกับอาจารย์ท่านไหนนะครับอ่ะคอร์สเรียนที่หนึ่งนะครับ ชื่อพื้นฐานการออกกำลังกายโยคะนะครับ แบบนี้ พื้นฐานการออกกำลังกายโยคะ Copy ไปเลยนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็มาใส่นะครับ ตรงนี้นะครับ พื้นฐานการออกกำลังกายโยคะนะครับ รายละเอียดคลาสนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมไป Copy มาเหมือนเดิมนะ แต่ว่าเอาสั้นๆหน่อยแล้วกันนะ จะได้เห็นชัดเจนนะ เหมาะสำหรับใครสำหรับคนเพิ่งเคยเพิ่งเคยออกกำลังกายด้วยโยคะอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีบอกนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะ เราไปดูซิราคาของเราคือ ห้าร้อย บาทนะครับ ราคาของเราคือ ห้าร้อย บาทนะครับจำนวนความยาวนะครับจำนวนการเรียนระยะเวลาก็คือจะเป็น หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้ เป็น หนึ่ง ชั่วโมงนะ ตรงนี้เราก็ใส่ไป หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เขาจะมีบอกอีกนะครับว่า buffer time before นะครับเอ่อหรือว่าระยะเวลาที่เอาไว้สำหรับเตรียมคลาสนะ บางทีเนี่ยอาจจะต้องมีการเตรียมคลาสก่อนครึ่งชั่วโมงอะไรพวกนี้ ตรงนี้ก็สามารถเป็นกำหนดเวลาได้นะครับ แล้วก็ time before booking นะครับ ตรงนี้ก็คือว่าในกรณีที่เราต้องการจองนะครับ เช่น ต้องการเอ่อไม่ใช่ว่าจองวันนี้เสร็จแล้วมาได้เลยนะครับ ก็อาจจะเป็นต้องจองล่วงหน้า หนึ่ง วันอะไรเงี้ย เราก็สามารถกำหนดได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น หนึ่ง วันนะครับ โอเค แล้วก็ minimum capacity ก็คือคนที่จะมาเรียนเนี่ยเรียนกี่คนนะครับ ก็คือมากน้อยสุดนะครับก็คือ หนึ่ง คนเนาะ แล้วก็มากสุดนะครับก็คือ ห้า ท่านนะ แบบนี้ เราก็มาใส่ของเราเลยนะครับ maximum ก็คือ ห้า ท่านนะครับอ่า multiple price นะครับ ตรงนี้ก็คือหมายความว่ายังไงนะครับ หมายความว่าเอ่อคลาสเรียนนี้เรียนได้ ห้า ท่าน แต่ว่าเราคิดว่าท่านละ ห้าร้อย นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็มากำหนดตรงนี้นะครับ multiple price นะครับ ก็คือถ้าเรียน หนึ่ง คนก็จ่าย ห้าร้อย เอ้ยเรียน หนึ่ง คนจ่าย ห้าร้อย เรียน สอง คนจ่าย หนึ่งพัน บาทประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็เขาจะถามว่า ใครเป็นผู้ดูแลคอร์สนี้นะครับ เราก็บอกว่าทั้ง Teacher A กับ Teacher B เลยเนี่ยช่วยกันนะ แล้วก็ในส่วนของตัว Customize Service นะครับ for Employee เนี่ยเราสามารถกำหนดได้ละเอียดเลยนะครับว่าถ้าสมมุติว่า Teacher A เป็นคนสอนเนี่ยให้ราคาอยู่ที่ ห้าร้อย บาทต่อ หนึ่ง ชั่วโมง แต่ว่าถ้า Teacher B เนี่ยเป็นคนสอนเนี่ยเนื่องจากว่ามีประสบการณ์แล้วนักเรียนชอบมากแล้วก็เต็มบ่อยเนี่ยถ้าเลือก Teacher B เนี่ยจะให้เป็น หกร้อย บาทต่อ หนึ่ง ชั่วโมง อะไรแบบนี้ก็สามารถกำหนดได้นะเนี่ยกำหนดไปนะครับ Teacher A Price นะครับเท่าไหร่ต่อ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ กี่คนนะครับเอ่อเรียนน้อยสุดกี่คนมากสุดกี่คนนะครับ ก็สามารถกำหนดตรงนี้ได้อีกนะครับ ตรงนี้ผมไม่เอานะ เพราะว่ามันจะมันจะ <laughs> มันเหมือนทำลายน้ำใจพนักงาน <laughs> แต่เราสามารถกำหนดได้นะครับอ่า deposit นะครับ setting นะครับ type ตรงนี้ก็คือ disable ก็คือยังไม่ต้องจ่ายนะครับ ตรงนี้ก็บอกว่ากำหนดไปเลยว่าจ่ายกี่บาทนะครับ หรือว่ากำหนดไปเลยว่าจ่ายเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับหนึ่งก็คือใช้ในการจองนะครับ ซึ่งเราบอกว่าโอ้ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเรียก confirm เก็บตังค์อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ประมาณนั้นเนาะโอเค ส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับ ในส่วนของตัว Service นะครับ นี่ Category นะครับ เห็นไหมครับ เขาจะมีมาให้เลือกนะ ตรงนี้ก็คือเป็นคลาสเรียนกลุ่มนะ แท็กอะไรนะครับ Feature Image นะครับ Feature Image ของเรานะครับ ก็คือเป็นภาพของคอร์สเรียนคอร์สนี้นะครับเราก็ไปเซต Feature Image กัน เราสามารถไปทำภาพของเราก็ได้นะครับ เราก็ทำภาพเป็นของเราก็ได้นะครับ หรือจะใช้ในส่วนของตัวภาพที่เขามีอยู่แล้วก็ได้นะ แต่ว่ามันจะขนาดไม่เท่ากันนะครับอ๋องั้นผมเป็นเลือกทำใหม่แล้วกันนะครับ ก็เป็นอันนี้ แล้วก็เลือกไปเลยนะครับ กดบวกขึ้นมานะ แล้วตรงนี้เราก็เขียนเป็นโยคะนะครับโยคะคลาสนะครับ แบบนี้ ก็ไปดูที่ photo นะครับ เพียบเลยนะครับ ถ้าใครใช้ Canva อยู่นะครับ ผมมองว่าโหมีประโยชน์สุดๆนะครับ Basic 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 น่าจะต้องทำอะไรบ้าง ถ้าเรามีเอ่อมีคลาสของเราเองนะครับ เราก็ถ่ายรูปไว้ได้นะอ่ะอันนี้แล้วกันโอเค ไม่สวยนะครับ มัน อันนี้ก็น่าจะดีนะครับ ถ้ามีคลาสเองก็พยายามเลือกภาพสวยๆมานะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือว่ามันช่วยได้นะครับ มันช่วยได้นะ มันช่วยให้คนอยากเรียนได้ เอาอันนี้ก็ได้นะครับ เรียนแล้วมีความสุขนะครับ ไม่ทรมาน <laughs> สำหรับคลาส basic ของเรานะครับ เรียนแล้วโอ้ น่าจะทำง่ายนะครับ ท่านี้นี่ไม่ยากมากนะครับ ก็รู้เรียนแล้วมีความสุขนะ ประมาณนี้ จัดให้โอเค อ่ะ โอเค อีกคลาสหนึ่งนะครับ ก็เป็นสำหรับ Office Syndrome นะ เตรียมภาพไว้เลยนะครับ Office Syndrome มายืนแบบนี้แล้วกัน ไม่ยากมากนะครับ ไม่ยากมาก อ่า โอเค หรือจะเป็น advance ไปนะครับ บางทีคนเรียนเขาเข้ามาแล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะ <laughs> เราจะปวดไปทั้งตัวไหมนะ อันไหนดีนะ ภาพที่เหมาะสม อ๋อ อันนี้ ออฟฟิศก็ได้นะ ออฟฟิศครับ อ่า ประมาณนี้ เป็นภาพหนึ่งกับภาพสองเนาะ เราก็กดแชร์เหมือนเดิมครับ เอาไปที่ดาวน์โหลดนะ แล้วก็เลือกเป็น ไม่ต้องเอาทั้งหมดนะครับ เลือกมาแค่ภาพสี่กับภาพห้านะ กด done กดดาวน์โหลดได้เลยครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ดาวน์โหลดมาเราก็ไปที่ดาวน์โหลด ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็มานี่ ซี เอ็น นะครับ ที่สี่นะ โอเค ได้แล้วนะครับ มาแล้วนะภาพนะ เราก็เอามาใส่นะครับ แบบนี้ อัปโหลดไปเลยนะครับ จะอัปโหลดทีละสองอันก็ได้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ ถูกต้องไหมเนี่ย อ๋อ ซี เอ็น หนึ่ง นะครับ ชื่อนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยควรจะปรับให้เป็นตามคอร์สเรียนของเราเลยนะ เพราะว่าหนึ่งก็คือมันจะได้ในส่วนของตัว เอส อี โอ ด้วยนะครับ แต่ว่านี้ทำให้ดูเร่งๆนะครับ เพราะว่ามัน <laughs> มันจะยาวนานนะครับ อ่า โอเค โอ้โห ไซส์ขนาดใหญ่มากนะครับ หนึ่งเมกใหญ่เกินไปนะครับ อันนี้เราต้องไปแก้ก่อนนะครับ ไปที่ ตินนี่นะครับ อ่ะ ก่อนจะไปตินนี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะ อันที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ตรงนี้มันเป็น พี เอ็น จี นะครับ ไฟล์จะใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยนะ เดี๋ยวลองดาวน์โหลดให้ดูอีกประเภทหนึ่งนะครับ เป็น เจ พี จี นะครับ แล้วก็ผมเลือกมาแค่อันเดียวนะ มาเพจสี่นะครับ แบบนี้ก็โอเค กดดันไปแล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวดูขนาดกันนะครับ ว่ามันจะแตกต่างกันขนาดไหนนะ อ่ะ โอเค อันนี้ผมเลือกอัปโหลดไฟล์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปที่ดาวน์โหลดนะ แล้วก็อันนี้ กดอัปโหลดขึ้นไปนะครับ ไฟล์ต่างกันมากนะครับ ใช้เวลาในการโหลดก็จะต่างกันด้วยนะครับ อันนี้เป็น เจ พี จี นะ ขนาด แปดสิบเอ็ด เค ไม่เกิน สองร้อย ใช่ไหมครับ อันนี้เป็น พี เอ็น จี นะครับ ขนาด หนึ่ง เมกนะครับ ถ้าเน็ตช้า <laughs> ภาพนี้โหลดไวกว่าแน่นอนนะครับ ดังนั้นอย่าลืมนะครับ อย่าพลาดนะ อย่าพลาดเหมือนผมนะ แล้วกด Set Feature Image ไปครับ เดี๋ยวผมทำภาพที่สองก่อน <laughs> แชร์นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะ ไปเลือกภาพที่สองของเรานะ นี่เพจนี้ อันนี้สำหรับ Advanced นะครับ นี่ ก็กด done ไป แล้วก็กดเป็น P เออ เจ พี จี นะครับ แบบนี้ กดดาวน์โหลดมานะ โอเค เตรียมพร้อมสำหรับการใส่อีกคอร์สหนึ่งนะครับ อ่า โอเค ได้แล้วนะครับ แล้วก็มาคอร์สของเรานะครับ อันนี้ผมใส่ภาพไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เสร็จแล้วกด Publish ไปเลยครับ โอเค อ่ะ ได้แล้วเราก็มาทำการสร้าง service ที่สองของเรานะครับ หรือว่าเป็นคอร์สเรียนที่สองของเรานะ คอร์สเรียนที่สองของเรานะครับ ก็คือ โยคะแก้ไข Office Syndrome นะครับ Copy มา แล้วก็มาใส่นะครับ แบบนี้ ปึ้ง โอเค จากนั้นนะครับ ก็ไปเอา Demo Text มานะครับ Copy มานะครับ แล้วก็มาแปะ ถ้าใครไม่ทันนะครับ สามารถกดหยุดไปก่อนได้นะ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ ราคา แปดร้อย บาทนะ ถ้าสมมุติเราเป็นเจ้าของตัวเองอยู่แล้วนะ ไม่ต้องมาทำแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องมาดูแบบ โอ้ มันคือยังไง น่าจะจำได้แล้วเนาะ ตรงนี้ก็คือราคา แปดร้อย บาทนะ แปดร้อย บาท คลาสของเรานะครับ ถ้าสมมุติว่ามันมากกว่า หนึ่ง ชั่วโมงก็สามารถปรับได้นะ ตรงนี้นะครับ เขามีให้ปรับเยอะเลยนะ เนี่ยดูดิ หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง อะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าปรับละเอียดผมว่าน่าจะต้องเป็นเสียตังค์นะครับ เราก็เลือกเป็น หนึ่ง ชั่วโมงไปก็ได้นะครับ buffer time อะไรพวกนี้ผมไม่ได้เซตนะครับ แล้วก็ minimum ก็คือ หนึ่ง คนนะ แล้วก็ maximum เลยก็คือจะเป็น สิบ คนเนาะ นี่ สิบ คนนะครับ ราคา แปดร้อย บาท สิบ คนนะครับ ราคา แปดร้อย บาทนะครับ โอเค multiple price นะครับ ก็คือได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ คน แต่ว่าถ้าเป็นคนเดียวก็คือ แปดร้อย สอง คนก็คือคนละ แปดร้อย นะ ใครสอนได้มั่งก็คือทั้งคู่นะครับ สอนได้หมดเลย Deposit setting นะครับ ตรงนี้ก็เลือกเป็น fix ไปก็ได้ หรือว่าเป็น disable ไปก็ได้นะครับ เพราะว่าเราเก็บตังค์แล้วเดี๋ยวเราจะดำเนินการจองให้นะ โอเค มาที่ Service นะครับ ตรงนี้ Category ก็คือคลาสเรียนกลุ่มนะ แล้วก็ Feature Image นะครับ ก็คือถ้าเป็นภาพนี้ดูขนาดนะครับ หนึ่ง เมกนะ ไม่ได้นะครับ ใหญ่ไปนะ เราต้องอัปโหลดมาใหม่นะครับ ให้มันขนาดเล็กหน่อยนึงเนาะ นี่ เซียนสองครับ เป็น เจ พี จี นะ เดี๋ยวดูขนาดนะครับ ขนาดอยู่แค่ เจ็ดสิบเจ็ด เค เองนะ น้อยมากนะครับ อันนี้ไม่เอาลบทิ้งนะครับ อันไหนที่มันเยอะๆไม่เอาลบทิ้งไปนะครับ เปลืองพื้นที่ host นะครับ <laughs> อันนี้นะครับ อ่าโอเค อันนี้ก็ set feature image ไปนะครับ ได้แล้วก็กด publish ไปนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วก็กดปิดป้ายนะครับ อ้าวทำไมภาพยังไม่มา เสร็จอีกครับ โอเคมาแล้วนะครับ กดอัปเดตไปนะครับ ได้แล้วนะครับ ก็ในวิดีโอนี้นะครับ เราก็จะทำการเซตไปทั้งหมด สองสาม อย่างด้วยกันนะครับ ก็คือพื้นที่เนาะ location นะครับ แล้วก็พนักงานของเรานะ แล้วก็ไปที่ Service Category นะครับ แล้วก็มาที่ Service นะ ถ้าใครไม่ทันนะครับ แนะนำให้หยุดดูแล้วก็ทำเป็นช่วงๆไปนะครับ หยุดดูแล้วทำเป็นช่วงๆไปนะครับ โอเค ในวิดีโอต่อไปนะครับ เราจะมาเซตค่าที่เหลือกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูวิธีการทำงานกันต่อเนาะ Setting เนี่ยจะค่อนข้างเยอะหน่อยนึงนะครับ แต่ว่าพอทำแล้วเนี่ยก็คือทำครั้งเดียวแล้วก็ใช้งานได้ยาวๆเลยนะ โอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ พบกันในวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ